สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับ ผม Mr.Boom ครับ
ผมมิโซครับ
วันนี้นะคุณผู้ชมเราอยู่ที่โครงการ Bless Town นะฮะสุขุมวิท ห้าสิบ จาก Blessed Asset Group ครับผม
คุณผู้ชมครับ โครงการนี้เขาเป็นทาวน์โฮมซึ่งเป็นทาวน์โฮมอยู่เรียกว่าเกาะอยู่ในเมือง
อืม
ก็สุขุมวิท ห้าสิบ นี่ก็ยังเรียกว่ายังอยู่ในเมืองอยู่นะ
ครับ
ตัวโครงการเขาเนี่ยออกแบบมาเป็นทาวน์โฮมสามชั้นครึ่ง
อืม
ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างที่จะแปลกเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูของจริงกันดีกว่าครับ
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมโครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือโครงการ Bless Town สุขุมวิท ห้าสิบ จาก Blessed Asset Group ครับ โครงการนี้เป็นโครงการทาวน์โฮมในซอยสุขุมวิท ห้าสิบ นะฮะ โดยจะเข้าไปอยู่ในซอยแยกอีกทีหนึ่งนะครับผม ลักษณะของทำเลของโครงการนี้จะเป็นทาวน์โฮมที่เกาะแนวทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้าครับ เพราะในซอยสุขุมวิท ห้าสิบ เนี่ยจะมีจุดทางลงทางด่วนที่มุ่งหน้าไปทางบางนาครับผม แล้วก็จะมีจุดทางขึ้นทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ด้วยนะฮะ ส่วนรถไฟฟ้าเนี่ยตัวโครงการจะอยู่ห่างจากสถานีอ่อนนุชประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรครับ ซึ่งถึงแม้จะไม่ใช่ระยะที่คนส่วนใหญ่จะเดินถึงนะครับ แต่ถ้าเทียบกับโครงการที่เป็นทาวน์โฮมด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นโครงการที่อยู่ใกล้แนวรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผม รูปแบบของโครงการที่นี่จะเป็นโครงการขนาดกลางๆนะฮะ มีเนื้อที่ดินทั้งหมด หก ไร่ จัดออกมาเป็นทาวน์โฮมขนาด สาม ชั้นครึ่งครับจำนวน ห้าสิบหก ยูนิต ภายในเขาจะจัดออกมาเป็นแบบไหนเราไปชมกันครับ
เราเดินเข้ามาในโครงการแล้วนะคุณผู้ชม
ครับผม
ซึ่งคุณผู้ชมจะสังเกตว่าเราเดินอยู่บนเนิน
อยู่บนเนิน
เนินเนี้ยมันไม่ใช่เนินอะไรหรอก มันเป็นสะพาน
อืม
เพราะว่าตรงจุดที่เรายืนเนี่ยมันเป็นคลองนะครับ เป็นคลองสาธารณะ
ครับ อยู่ด้านหน้าโครงการนะฮะ
ใช่แต่ไอตัวคลองเนี่ยโครงการเขาก็จะทรีตโดยการปิดด้วยต้นไม้ ปิดด้วยรั้วด้วยอะไรต่างๆ
อืม
ดังนั้นก็ไม่ค่อยน่ากังวลใจอะไร
ครับ อืม
ไม่นับว่าตรงนี้จะมีป้อมรปภอยู่อีกอันนึง
ครับ
คอยตรวจตาเวลาคนผ่านไปผ่านมาหรือคนเข้าออก
อืม ก็จะคอยเช็คความปลอดภัยให้นะฮะ
ซึ่งปก ใช่ ซึ่งปกติถ้าคุณผู้ชมเป็นลูกบ้านอ่ะคุณผู้ชมจะมีมี อาร์ เอฟ ไอ ดี เป็นการ์ด
อืม
เวลาขับรถเข้ามาปุ๊บเนี่ยประตูมันจะเปิดอัตโนมัติให้
โดยที่เราไม่ต้องเอาบัตรไปแตะนะฮะ
ไม่ต้องแตะเลยเหมือนกับคุณผู้ชมไป
อืม อืม
ทางด่วนอ่ะ
ฝนตกแดดออกไม่ต้องกลัว
อ่าใช่
นะฮะ
แต่ถ้าเป็น visitor ผ่านไปผ่านมาเข้ามาก็ต้องแลกบัตรที่รปภก่อนเขาถึงจะเปิดประตูนี้ให้
อืม อืม นอกจากรปภแล้วภายในโครงการก็จะมี ซี ซี ที วี อีกนะฮะ
อืม
ประมาณ ยี่สิบ กว่าตัว ซึ่ง
อืม
อันนี้เขาก็จะลิงก์กับระบบอินเทอร์เน็ต ให้เราสามารถเปิดดูจากมือถือได้ ใครมาเดินผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านเราอะไรเงี้ย
อืม ใช่
อืม
ส่วนถนนในโครงการเนี่ยมันจะกว้าง เก้า เมตรตลอดทั้งหมดนะครับ
ครับ
แล้วก็
อืม
ถนนด้านหน้าเนี่ยเขาจะปูหินแท้ไว้เป็นหินธรรมชาติเป็น
ครับ
cubic เป็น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 ลูกบาศก์ลูกบาศก์แบบนี้นะครับ
อืม
ส่วนในโครงการเนี่ยพอเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอสวนสาธารณะอยู่ทางขวาขวามือของโครงการตลอดแนวไปจนถึงไกลๆตรงนู้น
อืม ครับ ไปจนถึงด้านหลังเลยนะฮะ
ใช่ซึ่งก็เป็นสวนสาธารณะที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็มาเดินดูต้นมงต้นไม้อะไรได้
เพิ่มความร่มรื่นประมาณนั้นนะฮะ
ใช่เพราะบ้านที่เป็นทาวน์โฮมอ่ะมันไม่ได้มีพื้นที่สวนอะไรมากมายอยู่แล้ว
อืม ที่นี่พื้นที่ประมาณ หก ไร่จำนวนยูนิตก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ยูนิตแค่นั้นเอง
ใช่มันก็คงจัด
นะฮะ
Facility ส่วนกลางมาได้ไม่อลังเหมือนกับพวกโครงการเป็นร้อยยูนิตอยู่แล้วนะครับส่วนรูปแบบของบ้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ
ใช่ ไปกันเลยครับ
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบ้านตัวอย่างแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ บ้านหลังนี้นะคุณผู้ชมเอ่อที่นี่เขามีบ้านแบบเดียวนะครับ
อืม
เป็นบ้าน สาม ชั้นครึ่ง เป็น townhouse สามชั้นครึ่งนะครับ
อืม
พื้นที่พื้นที่ดินเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ตารางวาเริ่มต้นนะครับ
อ่าแต่ว่าบางหลังนี่อาจจะมากกว่า ยี่สิบ อย่างเช่นบ้านหลังมุมที่เรายืนอยู่นี้นะครับ
อืม อืมใช่ครับ
พื้นที่ใช้สอยก็คือ สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรนะครับที่พื้นที่ใช้สอย
อืม
สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรเพราะบ้านของเขาเนี่ยเขาจัดมาเป็น สาม ชั้นครึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็จะมี สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำซึ่งรูปแบบการจัดบ้านเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆพาคุณผู้ชมเข้ามาดูนะครับ
ครับ อืม
เริ่มจากทางหน้าบ้านคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาปรับ
อืม
slope
อ่ะ
แล้วก็ก่อนที่จะเข้าบ้านเนี่ยก็จะมี
รางระบายน้ำ
คลองคลอง
อย่าเรียกคลอง ใหญ่ไป
ก็คือรางระบายน้ำเวลาเราล้างรถหรืออะไรต่างๆเนี่ยน้ำจะไหลลงคลองตรงนี้ไปมันจะไม่
อืม ตัวบ้าน อืม
ตัวนี้สำคัญนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราจะสังเกตว่าเวลาบ้านที่ไม่มีแบบนี้
ครับ
คือเวลาเราล้างรถทำนู่นทำนี่น้ำมันจะมาขังอยู่หน้าบ้าน
อืม แล้วมันก็จะแฉะแฉะ
แล้วยังไง แล้วยังไงเราขับรถเข้าบ้าน
ก็เปียก
ก็ไปแฉะอยู่ในบ้านเราอยู่ดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนี่
<laughs> ใช่นะฮะ ตัวบ้านเนี่ยจะยกสูงจากพื้นถนนตรงนี้ประมาณสามประมาณหกสิบ
ครับก็จะเป็น slope ขึ้นมาแบบนี้
เซน
นะครับก็จะคุณผู้ชมจะเห็นว่าผมจะดูตัวสูงขึ้นมาทันทีเพราะว่ามันเป็น
นะฮะ อืม
slope ขึ้นมาแบบนี้
พื้นตรงนี้จะเป็นสแตมป์คอนกรีต
ส่วนพื้น ฮะไอตัวสแตมป์คอนกรีตก็ดูแลรักษาง่ายเหมือนคอนกรีตทั่วไปนั่นแหละนะครับว่าไม่ลื่นเวลาขับรถเข้าออก
อืม อันนี้คือทำให้ทุกหลัง
ครับส่วนตัวบ้านเนี่ยเวลาขับรถเข้ามาแล้วเนี่ยหน้ากว้างมันจะกว้างประมาณห้าเมตรดังนั้นเนี่ยมันจะจอดรถได้สองคัน
ประมาณ ห้าเมตรสามสิบ อะไรประมาณนี้นะฮะ
นะครับก็จอดรถได้สองคันสบายๆนะครับถ้าเป็นรถเก๋งธรรมดาไม่ใช่รถแบบคันใหญ่แบบผิดปกติอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
แล้วก็เวลาเราจอดถ้าเราเอาหัวเข้าเนี่ย
อืม
เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ในร่มพอดี
ถ้าเอาหัวเข้าอย่างเงี้ยเหรอพี่
ตลกตลกอ่ะ
<laughs>
นะครับส่วนบ้านหลังนี้นะคุณผู้ชมมันจะเป็นบ้านที่ไม่เหมือนกับบ้านทั่วไปเพราะมันเป็นบ้านหลังมุมมันก็เลยมีมุม
ครับ อืม ก็ถูกแล้วพี่
เออนั่นแหละมีมุมแล้วก็มีพื้นที่
มันคือขยายความหน่อยดิ
มีพื้นที่นะครับตรงส่วนที่เป็นส่วนของข้างบ้านก็คือเราก็สามารถจัดเป็นสวนแบบนี้ได้อยู่ทางนี้นะครับ
อ่า ครับ
ซึ่งพื้นที่สวนตรงนี้ สำคัญนะ เพราะว่าบ้านทาวน์โฮมส่วนใหญ่มันจะจัดสวนอะไรพวกนี้ไม่ได้หรอก
ได้แค่ข้างบ้านนี่แหละ
ใช่
ซึ่งต้องเป็นแปลงมุมด้วยนึกออกไหม
ใช่นะครับ ก็มีไม่กี่หลังนะครับ
ครับ
ส่วนตัวบ้านเนี่ยพอขับรถเข้ามาปุ๊บจอดรถเนี่ย
อ่า
ก็จะมีส่วนที่เป็นประตูทางเข้าบ้านอยู่ทางด้านนี้
อืม ครับ
ส่วนทางด้านนู้น
จะเป็นห้องเก็บของนะฮะซึ่งก็จะเป็นมีประตูเปิด
ครับ
ความสูงปกติเลย
คุณผู้ชมจะสังเกตว่ามันไม่มีเฉลียงไม่มีอะไรแบบสำหรับการถอดรองเท้าใส่รองเท้าอะไรพวกนี้เลย
อื
ไม่มีสเต็ปไม่มีอะไรให้คือเราถอดรองเท้าตรงนี้ปุ๊บเราต้องเดินเข้าบ้านไปเลย
ม เวลาถอยรถเข้ามาต้องระวังนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันชนเข้าไป
เออ ชนกระจกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่าไป
ใช่นะครับ อืม
มาบูมเข้ามาเลยคุณผู้ชมครับเข้ามาในบ้านเนี่ยก็บอกคุณผู้ชมก่อนนะคือพื้นเนี่ยของบ้านเนี่ยมันยกระดับขึ้นมาจากพื้นของโรงจอดรถพอสมควรอ่า
ครับ อีกนิดนึง นะฮะ
ซึ่งตรงนี้มันดีในแง่มุมที่แบบว่าเวลาเราล้างทำความสะอาดอะไรข้างนอกหรือฝุ่นเฟิร์นเนี่ยมันจะได้ไม่เข้ามา
อืม
แต่เวลาเดินขึ้นเดินลงก็ระวังสะดุดด้วย
ใช่
แล้วก็ตัวฝั่งเนี้ยผนังฝั่งเนี้ยเกือบจะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นผนังกระจกนะครับ
อืม ครับ
ก็มีข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือว่าเราได้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาในบ้านเยอะพอสมควรแต่ข้อเสียก็คือว่ากระจกเนี่ยระวังถอยรถมาชนอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้
อืม อืม แล้วก็มีเรื่อง privacy ด้วยนะครับ
อ่ามันก็ต้องติดม่านติดมูลี่อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
พื้นที่ข้างล่างเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจัดเป็นพื้นที่เป็น common area คือจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นรับแขกอะไรพวกนี้กินข้าวทำครัวอะไรพวกนี้
อืม โซนรับแขกนะฮะ ครับ
ตรงนี้ด้านนี้ก็จะเป็นที่วางทีวีส่วนด้านนู้นก็จะเป็นส่วนของโซฟา
อืม เป็นโซฟา อืม
ตรงจุดที่เป็นที่วางทีวีอ่ะคุณผู้ชมจะเห็นไอ้กล่องอันนึงอยู่ตรงนี้อันนี้ก็คือระบบรักษาความปลอดภัยของบ้านก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่ติดที่ประตูหน้าเวลามีใครไม่รู้
เป็นแมกเนติกนะฮะ
มาเปิดก็ก็มันก็จะเป็นสัญญาณร้องเตือนไปที่ระบบมือถือเราแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ด้านในอีกอันหนึ่งไว้เซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหวเวลาใครแอบมากินอะไรตอนดึกๆ <laughs> จะได้รู้จะได้รู้นะครับส่วนตรงนี้ผมอยากให้ดูไอเดียอันหนึ่งก็คือไอเดียการบิวตัวชั้นวางทีวีของเขา
มันก็จะร้องนะฮะ ครับ
ซึ่งเขาบิวให้ดูเนี่ยจะเป็นตรงนี้จะเป็นแคบแล้วก็จะไปกว้างส่วนตรงนู้น
อืม
คือการเก็บของเนี่ยมันก็จะเก็บของได้เยอะหน่อยตรงส่วนที่เป็นส่วนกว้างแต่ตรงนี้เวลาเขาบิวแบบนี้เวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าบ้านมันกว้างขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ
อืมมันทำให้เหมือนแบบว่าเรามีระยะของดูทีการดูทีวีนี่เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ
ใช่ ส่วนทีวีเนี่ยระยะดูทีวีอ่ะค่อนข้างที่จะเหลือเฟือนะคุณผู้ชมเพราะเราจัดทีวีแบบขนาดหกสิบนิ้วห้าสิบนิ้วมาวางได้สบายๆ
อืม ครับ
แต่พื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมจะสังเกตว่าเขาวางโซฟาตัวเล็กนิดเดียวไว้
อืม ทั้งทั้งที่ความจริงแล้วมันดึงมาถึงตรงนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมสามารถใส่ขนาด
อืม
สามสี่ ที่นั่งได้เลยนะฮะแต่ว่าถ้าสมมุติจะใส่เป็นตัว L เนี่ยต้องระวังนิดนึงไม่ให้มันขวางทางเข้านะฮะควรจะไปเป็น L อยู่ด้านนู้น
ก็เอาต้องต้องเอาตัว L ไว้ด้านนี้จริงๆอ่ะไอเดียเขานะไม่ใช่ว่าเขาประหยัดพื้นที่หรืออยากให้บ้านมันดูกว้างอะไรนักหนาหรอกนะครับคุณผู้ชมเป็นเพราะว่าที่นี่มันมีฟังก์ชันส่วน
ครับ
living area สองจุด
อืม
จุดแรกข้างล่างเนี่ยเป็นพื้นที่รับแขก
อืม
นะครับไว้นั่งดูทีวีรออาหารอาหารอะไรเพราะไม่ต้องจัดเยอะ
อืม ก็ธรรมดาธรรมดาอืม
ใช่แต่ส่วนที่แบบจะเป็น family area จริงๆแบบชอบ
ที่แบบว่าเราใช้งานทุกวัน
ใช้งานจริงๆนั่งกินข้าวดูเอ้ยนั่งดูหนังกับลูกเมียอะไรพวกนี้อยู่ข้างบนดังนั้นเนี่ยเราไปจัดเต็มข้างบนดีกว่าข้างล่างไม่ต้องมาจัดเยอะปล่อยโล่งๆดีกว่านะครับ
ครับ อืม อืม
ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะจัดเป็นส่วนรับประทานอาหาร
ก็จะเป็นโต๊ะแบบสี่ที่นั่งนะฮะ
ซึ่งมัน
ซึ่งจริงๆแล้วแต่สมาชิกของคนนะ
ซึ่งมันจุ๋มจิ๋มมากเลยนะบ้านใหญ่ขนาดนี้โต๊ะเท่านี้ไม่พอหรอกคุณผู้ชมเผื่อไว้เลยว่าเราควรจะใช้เป็นโต๊ะตัวใหญ่
<laughs> ใช่ อืม
ซึ่งเขาก็จัดพื้นที่สำหรับวางไว้ใหญ่พอสมควรอยู่แล้วนะครับ
อืม
ผมอยากให้คุณผู้ชมดูส่วนตรงนี้ก็คือส่วนผนังด้านนี้จะเห็นว่ามันเป็นผนังกระจกซะเยอะเลย
อืม ครับ เพราะว่าแปลงนี้เป็นแปลงมุมไงคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งมันก็จะได้เปรียบปกติว่าถ้าเกิดเป็นแปลงปกติ อันนี้ก็จะเป็นผนังที่อยู่ติดกับบ้านข้างๆใช่
อ่าเป็นผนังทึบไปนะครับคือผนังส่วนบ้านที่เป็นบ้านมุมเนี่ยไม่ใช่ได้แค่พื้นที่ส่วนด้านข้าง
อืม
มันได้ส่วนเปิดโล่งส่วนผนังส่วนอะไรซึ่งได้เปรียบในเรื่องของช่องแสงและการระบายอากาศเราสามารถเปิดระบายอากาศรับลมรับอะไรธรรมชาติได้
อืม อืม แถมได้ privacy ด้วยเราไม่ต้องกลัวว่าผนังจะบางแล้วแบบว่าห้องข้างๆจะได้ยิน
ใช่ ใช่ซึ่ง ซึ่งถ้าคุณผู้ชมมีตังค์เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งผมแนะนำให้ซื้อห้องมุมถ้าเป็นทาวน์โฮมนะเพราะมันจะได้อารมณ์เหมือนอยู่บ้านเดี่ยวมากกว่า
อืมใช่ แต่ราคาก็จะสูงกว่าไงพี่โอ
แน่นอนส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนครัวนะ
ครับ
ซึ่งครัวของเขาเนี่ยใหญ่พอสมควรจัดพื้นที่ได้ใหญ่พอสมควรนี่จัดมาให้ดูเป็นครัวตัว
อ่า
L แบบนี้
ซึ่งอันนี้เป็นทาวน์โฮมและนี่คือครัวที่อยู่ในบ้านไง
ใช่โดยมากอ่ะคุณผู้ชมคนทั่วไปอ่ะ
อืม
เวลาซื้อทาวน์โฮมอ่ะ ชอบเอาครัวไปต่อเติมไว้ข้างหลัง
อืม
แล้วก็ด้านนี้ก็จะไม่ทำเป็นครัวทำเป็นอย่างอื่น
ก็จะไม่ค่อยจะทิ้งทิ้งไว้ธรรมดาแบบไม่ค่อยทำอะไร
ใช่ซึ่งจริงๆอ่ะผมผมไม่เห็นด้วยเลยผมคิดว่าด้านหลังบ้านเนี่ยคือทาวน์โฮมอ่ะมันมีพื้นที่น้อยอยู่แล้ว
อืม ที่เป็นพื้นที่นอกบ้าน
ที่เป็นพื้นที่นอกบ้านดังนั้นเนี่ยถ้าหลังบ้านเรามีพื้นที่จัดเป็นสวนเป็นอะไรเล็กๆไว้ใช้งานยังดีกว่าการที่จะเอาครัวออกไปอุดอู้อยู่ข้างนอก
อืม อืม แล้วมันจะทำให้พอมันไปมีหลังคาเติมออกไปอีก มันจะทึบมากเลยคุณผู้ชมทีนี้
ใช่แต่หลายคุณผู้ชมหลายคนก็อาจจะคิดแย้งอยู่ตอนนี้ละสินะว่าเอ้ยแต่ถ้าเกิดว่าไม่เอาครัวไว้ข้างนอกด้านในทำครัวกลิ่นก็ฟุ้งไปทั่วสิ
อืม อืม
บ้านหลังนี้หรือบ้านอีกหลายหลังอ่ะมันทำแบบนี้ได้คุณผู้ชมก็คือเราก็แค่ใส่ประตูอีกชุดหนึ่งตรงนี้ใช่ไหม
เติมเติมผนังเข้าไปนะฮะ
ใช่เราก็ทำเป็นผนังประตูกระจกแค่นี้เองแค่นี้ก็จะได้เป็นครัวปิดละ
อืม อ่า
ตรงนี้พอเป็นครัวปิดปุ๊บเนี่ยเวลาเราระบายอากาศเราติดเครื่องดูดควันอันใหญ่ๆหน่อย
อ่า
ให้มันมีแรงดูดเยอะๆแล้วก็ถ้ามันไม่พอเราเปิดประตูตรงนี้เปิดหน้าต่างนี้มันก็ระบายอากาศได้อีก
ครับ อืม เปิดประตูเพิ่มนี้ได้อีกนะฮะแล้วตรงนี้พื้นที่ก็เยอะพอที่จะวางไอแลนด์ได้ตัวหนึ่ง
ใช่ส่วน ใช่ส่วนพื้นที่ด้านหลังบ้านของเขาอ่ะก็ตามมาตรฐานทั่วไปนะคุณผู้ชมข้างหลังบ้านเขาก็จะมีพื้นที่สำหรับซักล้างตากนู่นตากนี่
อืม ครับ
วางเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆ
อืม
ซึ่งอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมถ้าไม่ต่อเติมอะไรข้างหลังบ้านเลยจัดเป็นพื้นที่สวนนั่งเล่นข้างหลังบ้านก็ยังได้
ใช่แล้วครับผม ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะฮะ ในครัวเนี่ยจะมีห้องน้ำมาให้อีกหนึ่งชุดนะครับผม ซึ่งพื้นที่ห้องน้ำตรงนี้จะใช้ร่วมกันกับห้องรับแขกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็น powder room ธรรมดาไม่ได้ใช้อาบน้ำนะฮะ มีฟังก์ชันแค่โถสุขภัณฑ์ มีอ่างล้างหน้าแค่นี้พอนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่าว่าข้างบนมีอะไรบ้างครับ
ไปไปกันเลย คุณผู้ชมครับพอขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วเนี่ย
อืม
ห้องชั้นนี้เนี่ยก็จะจัดมาค่อนข้างที่จะแปลก
ครับ อ่ะ
คือโครงการเขาจัดมาเนี่ยน่าสนใจนะคุณผู้ชมสำหรับชั้นเนี้ยผมอยากจะให้คุณผู้ชมดูคือพื้นที่เนี่ยเขาจัดออกมาเนี่ยตรงนี้เป็น Family Area
ซึ่งจะให้เพดานแบบ Double Volume เลยนะฮะ
สูงอย่างงู้นเลยนะครับ
อืม
คือการที่เขาจัดแบบนี้มันทำให้เราอ่ะสามารถมีปฏิสัมพันธ์กันในครอบครัวได้ค่อนข้างมาก
ครับ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เหมือนเป็น center ของบ้าน
อืม ทุกคนจะมาใช้กิจทำกิจกรรมร่วมกันตรงนี้หมดนะ
ทำอะไรดีบูม
อย่างผมเนี่ยก็คงเล่น
กินกินกินมาม่ากับเล่นเกม
เล่นเกมอยู่ตรงนี้แหละ
เออ
นี่คือเขาเขาวางชุด home theater ไว้ให้ดูแล้ว แล้วก็ติดทีวีตรงนี้เลย
ใช่
แล้วก็มีโซฟาตรงนี้ได้
ใช่ เวลาคุณพ่อคุณแม่รับของรับแขกอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ยลูกๆก็ยังมีพื้นที่นั่งเล่นนั่งอะไรด้วยกัน
อืม ใช่
คือจริงๆสำหรับบ้านบางบ้านที่ค่อนข้างที่ซีเรียสตรงนี้อาจจะจัดเป็นโต๊ะทำงานด้วยกันนั่งอ่านหนังสือเป็น library ก็ได้
ก็ได้นะ
หรือบางบ้านที่แบบว่าเน้นความบันเทิงตรงนี้จัดเป็นสถานบันเทิงส่วนตัว <laughs> ที่ดูละคร
มีบาร์
ที่ดูละครก็พอที่ดูละครของคุณพ่อคุณแม่คุณลูกอะไรก็มานั่ง
อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อโอเค
ทีนี้คุณผู้ชมครับ หลังเนี้ยที่เขาจัดเนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงช่องแสงมีช่องแสงค่อนข้างที่จะเยอะตรงนี้จัดมีพื้นที่มากพอที่จะนั่งร่วมๆกันได้
อืม อืม
สี่ห้า คน
ใช่
ตรงนี้จัดกระจายกระจายนะครับคือสมมุติว่าคุณลูกนั่งนี่คุณพ่ออาจจะนั่งอ่านหนังสือตรงนี้ก็ได้
อาจจะวาง armchair ตรงนู้นเป็นโต๊ะเก้าอี้ตัวเดียว แล้วตรงนี้เป็นโซฟาตัว L อย่างงี้
ใช่ แล้วก็สาระสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือด้านนี้มันมีระเบียง
อืม มีระเบียงตรงนี้ดียังไงพี่
มีระเบียงตรงนี้มันดีอยู่หลายอย่างอย่างแรกก็คือมันไม่ทำให้ดูอึดอัดทึบนะครับมันมองออกไปแล้วยังเห็นเป็นแบบเป็นระเบียงเป็นอะไรพวกนี้มันดูเหมือนกับมีส่วนเปิดโล่งด้านนอก
อืม
อย่างที่สองก็คือเวลาคุณพ่อไม่ได้นั่งดูทีวีอะไรพวกนี้สวนตรงนี้ตรงนี้จัดเป็นสวนเล็กๆได้เป็นสวนกระถางปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้คุณพ่อก็นั่งอ่านหนังสือดูดอกไม้ดูอะไรไปได้
อื ม พี่โอนี่ดูจะมีเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการปลูกต้นไม้ต้นไม
ใช่พี่เป็นคนมีสุนทรียภาพในการใช้ชีวิตบูมต้นไม้เป็นสาระสำคัญมากนะครับ
้อะไรอย่างเงี้ย อย่าไปเชื่อเขาครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> ส่วนด้านนี้เนี่ยมีของแปลกให้คุณผู้ชมดูคือนี่คือส่วนนั่งเล่นดูทีวีของคนในบ้านใช่ไหมมันมีห้องนอนด้วย
อ่า อ่ะ มีห้องนอนอยู่ตรงนี้
คือมันเชื่อมต่อกันเลยดังนั้นเนี่ยการใช้ชีวิตของคนที่อยู่ในห้องนี้มันจะอารมณ์เหมือนอยู่คอนโดนะ
อืม อ่ะ
เหมือนอยู่คอนโดยังไงก็เหมือนกับมีส่วนของพื้นที่นั่งเล่นอยู่ข้างนอกแล้วก็มีส่วนของห้องนอนอยู่ข้างใน
แล้วตัวห้องนอนนี้มันจะมีหน้าต่างที่เชื่อมมองออกไปเห็นพื้นที่ living ข้างนอกด้วยนะ
ใช่ ดังนั้นเนี่ยห้องนอนเนี่ยมันจะเหมาะกับลูกๆที่กำลังโตเป็นวัยรุ่นมีอารมณ์อยากจะอยู่แบบส่วนกึ่งส่วนตัวกึ่งไม่ส่วนตัว
อืม ครับ เรียกว่าส่วนส่วนตัว แต่ว่าพ่อแม่ยังมองเห็นยังอ่า
ใช่ คุณผู้ชมจินตนาการดูเวลาลูกสาวมาที่บ้านพาเพื่อนมาที่บ้านเนี่ย
อืม ครับ
ก็ขึ้นมานั่งดูทีวีอะไรกันแบบนี้ใช่ไหม
อืม อืม
ก็เวลาจะต้องการความ private ส่วนตัวอะไรก็สามารถเข้ามาใช้ห้องนอนตรงนี้ได้
เพื่อนผู้หญิงใช่ไหมเพื่อนผู้หญิง
เอาก็ต้องเพื่อนผู้หญิงดิใช่ไหม
อ๋อโอเค
ส่วนตรงนี้ห้องน้ำเนี่ยของเขาอ่ะจะอยู่ด้านนี้นะคุณผู้ชมก็เปิดประตูออกมาปื๊ดเป็นบานสไลด์นี่เขาทำให้ดู
ครับ อ่า อ่า
เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำแล้ว
ครับผม
ซึ่งห้องน้ำห้องนี้เขาจัดส่วนแต่งตัวเอาไว้ด้านนี้ด้วยคือมันอลังมากคือสามารถมีพื้นที่ตู้เสื้อผ้าไว้ได้สองด้านเลย
คือ featuring กับ Walk-in Closet ไปเลยนะฮะ
ใช่นะครับส่วนทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของนั่งทำธุระส่วนตัวได้นะครับคือเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรพวกนี้ได้ส่วนทางด้านนี้ ก็จะเป็นส่วนอาบน้ำนะครับซึ่งก็จะมีหน้าต่างระบายอากาศมีติดตัวอะไรพวกนี้ได้มีติดตัวพวกอุปกรณ์อาบน้ำอะไรพวกนี้ได้เต็มที่เลยเพราะว่าพื้นที่ยืนอาบก็ค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับส่วนตรงนี้เนี่ย ก็จะติดตัวอ่างล้างหน้าขนาดใหญ่แบบนี้ได้นะครับก็สามารถใช้งานได้เต็มที่ที่เขาจับแยกกันไปหมดแบบนี้ได้เนี่ยเพราะว่าอย่าลืมว่าห้องนี้มันเป็นห้องซึ่งอาจจะใช้เป็นห้องอเนกประสงค์เพราะว่าทุกๆคนในบ้านมาใช้งานตรงชั้นสองเกิดอยากจะเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรพวกนี้บ้างก็สามารถมาใช้ตรงนี้ได้อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบของพื้นที่ห้องของชั้นสองเขาเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นลอยกันบ้างครับ
พี่โอผนังด้านข้างนี้เขาทำให้เราแบบห้อยโหนห้อยขึ้นมาได้ด้วยเว้ย
ดีนะบูมบ้านบูมเขาคงเลี้ยงบูมมาแบบนี้สินะ พอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่แยกออกมาเป็นส่วนของห้องนอน
<laughs> รองเท้าหลุดเลยเชียวเดียว ครับ
ซึ่งห้องนอนเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นชั้นลอยนะคุณผู้ชมคือชั้นลอยเนี้ย
อืม
มันจะเชื่อมต่อกับส่วนของ ส่วนของ Family Area ด้านล่างซึ่งเราสามารถที่จะ
ครับ
มองดูคนข้างล่างเขาทำกิจกรรมอะไรไปได้นะแบบนี้นะ
สามารถตะโกนลงไปถามคนข้างล่างว่า
ข้าวเสร็จยัง
ข้าวเสร็จยัง <laughs>
ถามอยู่อย่างเดียว ส่วนทางด้านนี้นะคุณผู้ชมวางตรงวางเตียงอะไรพวกนี้พื้นที่สำหรับเพียงพอสำหรับการวางเตียงหกฟุตก็ได้ห้าฟุตก็ได้หรือวางเตียงเล็กสองอันก็ได้ส่วนทางด้านนี้ก็วางทีวงทีวีอะไรพวกนี้ไป
ครับ อืม
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เป็นส่วนของ walk-in closet นะเปิดประตูเข้ามาปุ๊บอันนี้ก็เป็นแขวนเสื้อผ้าเสื้อผ้าด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งห้องน้ำก็ค่อนข้างมาตรฐานแหละมีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์ส่วนอาบน้ำแบบยืนอาบธรรมดานะครับ
ตรงนี้มีพื้นที่สำหรับ ที่มันอยู่ใต้บันไดคุณผู้ชม ซึ่งมันเป็นเศษพื้นที่ ผมว่ามันเป็นพื้นที่ทำโทษ <laughs> ถ้าถ้าเราแบบทำอะไรผิดเราก็ต้องมานั่งแบบสำนึกผิดอยู่แถว
บูมไม่เคยดูเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
ทำไม
แฮร์รี่พอตเตอร์มันอยู่ใต้บันไดแบบนี้แหละ
<laughs> มันไม่ได้เล็กขนาดนี้ป่ะ
นี่แหละพื้นที่ขนาดนี้แหละแฮร์รี่พอตเตอร์มันอยู่
<laughs> มันเลี้ยงนกฮูกด้วยคุณผู้ชม
จริงๆแล้วตรงนี้คุณผู้ชมเป็นจริงๆที่บูมถามนี่ก็ดีนะเพราะพื้นที่ตรงนี้เราสามารถใช้เป็นพื้นที่เก็บของอเนกประสงค์ได้
อืม ครับ
คือห้องนี้เขาดีไซน์ไว้สำหรับแบบลูกอะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเด็กเขาอาจจะมี hobby มีอะไรต่างๆ
อืม
ที่มีที่เก็บของเก็บของส่วนที่เป็นส่วนที่เขาสนใจของที่เขาสนใจเป็น hobby ของเขาไป
อืม คือ คือจะให้ทำตรงนี้เป็นห้องเก็บของเพิ่ม ข้างล่างก็มีทั้งสองอันแล้ว
ใช่ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้เป็น utility ก็อาจจะวางใส่กล่องใส่อะไรไว้ห้องมันจะได้ดูไม่รกนะครับไม่งั้นมันจะมากองอยู่ในส่วนของห้องนอนซึ่งห้องมันจะรก
ครับ ครับ อืมแล้วมีมีช่องแสงด้วย
ใช่ดังนั้นเด็กเขาสามารถใช้งานตรงนี้ได้อย่างเต็มที่
ห้องทำโทษ ห้องทำโทษ
ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์อยู่
<laughs>
นะครับไปดูชั้นสามกันดีกว่า
ไป
ข้างบนชั้นสามเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดอ่ะเป็นพื้นที่ master bedroom นะคุณผู้ชม
ครับ
พอเราเดินเข้าประตูบ้านเข้ามา
อ่ะ
ประตูห้องสินะ
ประตูห้อง
ประตูห้องเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอส่วนที่เป็นห้องน้ำอยู่ทางซ้ายนี่ก่อน
อ่ะ
พอเข้ามาในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันมาตรฐานแหละมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์อยู่ทางด้านนี้โดยที่โถสุขภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะมีประตูปิดมิดชิดในการใช้งานอะไรพวกนี้นะครับส่วนทางด้านนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนอาบน้ำนะครับซึ่งพื้นที่ส่วนอาบน้ำเนี่ยยืนอาบได้สองคนสบายๆแต่มันจะมีพื้นที่ประหลาดๆอยู่ตรงนี้อยู่อันหนึ่งซึ่งมือเหมือนจะเป็นระเบียงอเนกประสงค์นะครับซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เกิดดึงแสงธรรมชาติเข้ามาในส่วนของห้องอาบน้ำนะครับ เวลาเราจะเข้าออกก็เข้าออกจากทางด้านนี้ได้ดังนั้นตรงนี้เราจะจัดเป็นสวนเล็กๆมีต้นมงต้นไม้อะไรให้เพิ่มความเขียวของบ้านได้ตรงนี้ก็อย่างได้ครับ
ต่อจากส่วนของห้องน้ำนะฮะเราก็จะเดินผ่านโถงเข้ามาคุณผู้ชม ซึ่งฝั่งนี้เนี่ย อันนี้เขาจะเป็นพื้นที่ที่ต่อเชื่อมมาจากพื้นที่วางทีวี อันนี้เขาจะวางตู้เสื้อผ้าเอาไว้ให้ดูนะฮะ แต่อันเนี้ยเป็นน้ำจิ้มของจริงอยู่ฝั่งนี้นะฮะ พอเปิดผนังฝั่งนี้ออกมาตรงนี้จะเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่เลยนะฮะคุณผู้ชมสำหรับ คุณผู้หญิงเลยนะฮะ พวกสูทเสิร์ตอะไรเนี่ยไม่ต้องเอามาแขวนตรงนี้นะครับ ไปแขวนตู้เล็กๆนู่นนะฮะ อันนี้ของคุณนายเขาจองนะครับผม
คุณผู้ชมครับส่วนที่เป็นส่วนของที่นอนนะครับเขาก็จะวางไว้ทางด้านนี้วางเตียงหกฟุตไว้ให้มีพื้นที่
อ่า
balance เท่ากันก็คือพื้นที่สำหรับข้างเตียงในการไม่ใช่กลิ้งตัวลงไปนอนข้างเตียง
ข้างเตียง ให้ลุกออกจากเตียง
แต่เอาไว้ เอาไว้สำหรับลุกออกจากเตียงแล้วก็เอาไว้สำหรับวางพวกของใช้อะไรเล็กๆน้อยๆที่เราจะสามารถวางข้างเตียงได้
อ่า ใช่โต๊ะหัวเตียงทั้งหลาย
โต๊ะหัวเตียงต้องล็อกได้นะคุณผู้ชมผมแนะนำเลยนะครับ
พี่ชอบซ่อนของใช่ไหม
ส่วนทางปลายเตียงเนี่ยก็จะมีที่วางทีวีคือเราบิ้วตู้ได้เต็มที่ใส่ทีวีหกสิบนิ้วไปเลยได้เลยเพราะว่าระยะดูทีวีมันค่อนข้างที่จะเหลือเฟือมากมีพื้นที่เล็กๆอีกอันนึงสำหรับไว้ทำเป็นโต๊ะอเนกประสงค์นะครับคุณนายเขามีห้องแต่งตัวอยู่แล้วตรงนี้มันห้องทำงานของเราเป็นที่ทำงานได้
อืม ห้องทำงานเล็กมากเลยนะพี่โอ
ที่ทำงานเราแค่นี้แหละส่วนสาระสำคัญของห้องนี้มันอยู่ตรงนี้ก็คือส่วนของระเบียงซึ่งเขาจัดระเบียงมาใหญ่มากนะครับแล้วก็จะมีหลังคาด้านบนกันกันแดดกันฝนได้นะครับแต่ก็ยังเปิดเป็นช่องแสงส่องเข้ามาได้
อ่า ครับ อืม หลังคานี่แล้วแต่บ้านนะฮะ บางบ้านจะเป็นหลังคาทึบ แต่อันนี้เขาใส่ให้ดูเป็นหลังคาโปร่งแบบนี้นะครับ
เราจะรื้อออกก็ใส่เป็นหลังคาโปร่งก็ได้มันเป็นบ้านของเราแล้วล่ะ
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยพื้นที่ที่สำคัญคือเขาทำมาเป็นม้านั่งใหญ่ๆแบบนี้
มานั่งหิน นะฮะ
จริงๆอ่ะมันเป็นส่วนที่แบบหลายๆคนคาดไม่ถึงแต่มันเป็นสาระสำคัญของชีวิต
ครับ อืม
นะครับคุณผู้ชมการมีระเบียงใหญ่ๆใช้งานใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ได้มีที่นอนกว้างๆแบบนี้
ที่นอนเลยเหรอ
เออบางวันเนี่ยเวลาเรา นอนแล้วเราถูกไล่ออกมาจากห้องนอน เราจะได้มีที่อยู่ไงบูม
นี่คือบ้านของเรานะคุณผู้ชม
เออนี่คือสาระสำคัญของชีวิต
นั่นไม่ใช่สาระสำคัญแล้วผมว่าจริงๆถ้าเกิดอย่างพี่โอนี่คงโดนไล่ออกจากบ้านไปเลยนะฮะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่บูมไม่เข้าใจชีวิตนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างของโครงการเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกดีกว่าครับ
ครับผม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ดูบ้านตัวอย่างเสร็จแล้วนะฮะมิสเตอร์โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครครับ
ก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นครอบครัวขนาดกลางอ่ะคือจะซื้อบ้านอยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว
อืม อืม
แต่ยังอยากจะได้บ้านที่มันยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าเป็นโซนในเมืองหน่อย
อืม
เพราะว่าสุขุมวิทห้าสิบเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าก็ก็อยู่ในเมืองนะ
อืมมีรถไฟฟ้าใกล้เคียงอืม
เออ ใช่เรียกว่ารถไฟฟ้าอ่อนนุชนะก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ยังพอไปเรื่องรถไฟฟ้าได้ตัวโครงการค่อนข้างที่จะสะดวกกับคนใช้รถนะเพราะว่ามีจุดขึ้นลงทางด่วนค่อนข้างสะดวกมาก
อืม อืม อืม
มาลงในซอยห้าสิบนี้เลย
อืม
อ่าแต่ก็จะมีข้อเสียอยู่เหมือนกันตรงที่เรียกว่าในบางช่วงเนี่ยซอยนี้มันยังไม่ขยาย
อืมถนนยังแคบอยู่นะครับ
ดังนั้นเนี่ย ใช่ดังนั้นก็จะมีรถติดในบางเวลาพอสมควร
อืม
แล้วก็สภาพแวดล้อมของตัวซอยเองซึ่งเป็นซอยแยกเข้ามาที่ตัวโครงการในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในช่วงกำลังปรับปรุงอยู่
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะยังมีบางจุดบางส่วนที่ยังดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
อืมครับผม
ครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ Bless Town สุขุมวิท ห้าสิบ จาก Blessed Asset Group นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้นะครับก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com เช่นเคยครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังสามารถเข้าไปได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช thinkofliving ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์ครับเวลา สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ